เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารีโว่คันนี้นะครับ มา test dyno กัน ครับ นี่ครับรีโว่คันนี้จะเอาเท่าไหร่ครับพี่เน
สามร้อย
สามร้อยฮะ รีโว่สองพันสิบสามนะครับผม ตอนนี้กำลังรอขึ้น dyno
รอเชือด
รอเชือดรอเชือด
ตอนนี้มีท้ายอยู่ร้อยเจ็ดสิบแปด
อันไหนอันไหนนั้นร้อยอันไหนแรงม้านะครับ
อันนี้อันนี้แรงม้า
อ่า
อันนี้คือ torque
อ๋อ
อันนี้คือ torque
แค่นี้
อ๋อ
มีแค่ ไม่มันยังไม่เคยวัด
แรงม้าที่จูนหลังจากจูนนะครับอยู่ร้อยเจ็ดสิบแปด
ขอจูนได้ไหมรถเดิม
ไม่ได้
เดิมเดิม
torque
ไฟเดิมแล้ว
สูงสุดอยู่ที่สี่ร้อยหกสิบเจ็ด
ไม่ได้
อันนี้คือหลังจูนนะครับ
แค่นี้ว่ะ มีมีคันไหนที่จูนมาแล้วป่ะลองขึ้นดูไหม ได้มาตู้คันนี้ได้เปล่า
เขาไม่เอารถมาครับ
เขาไม่ยอมอ่ะ
จูนที่ไหนกูใส่กล่องเฉยๆบ้า
ลองใส่กล่องดูได้ ว่าถือว่าเยอะ
พี่เดิมๆมันร้อยกว่าตัวเองเหรอรถเดิมๆ
ร้อยสามสิบ
เฮ้ย
เท่าไหร่นะ
ร้อยสามสิบ
อ๋อลงล้อเหรอร้อยสามสิบ
แล้วทำไมศูนย์มันเคมาร้อยเจ็ดเจ็ด
ลองนะ
เอาเครื่อง
ไม่ที่เครื่อง
เอาได้ที่เครื่องใช่ไหม
ที่เครื่องถ้าลงล้อไม่ถึง
แล้วล้อใหญ่ๆด้วยลองได้เลยทำไมวันนี้เดิมๆแล้วล้อเดิมๆ
ลองได้เลยรถพี่ก็ไม่ถึงร้อยเจ็ดเจ็ดอ่ะผมบอกเลย
โรงงานเลยอ่ะ ลองได้เลยรถรถใส่กล่องอ่ะจูนมาเลย
ขายทิ้งเลยไอ้เหี้ย
นี่ครับ run ที่สองของ Revo
Max Power ร้อยแปด
Max Power ร้อยแปดสิบห้า
torque อยู่ที่เกือบห้าร้อย
torque อยู่ที่เกือบห้าร้อยอ่ะอันนี้คือ run ที่สองนะ
ลงล้อนะครับ
ไอ้ตอนนี้มันออก
ลงล้อ
ของมันใช่ไหมพี่มาไหนลง
<laughs>
โอ้ยนัด
ฟังมาเป็นลูกเลยอ่ะ
เออควันไม่ออกมาเป็นลูกเลยอ่ะ นี่คือเหยียบกี่พันรอบเนี่ย
เมื่อกี้เหยียบมิดคันเร่งเลยอ่ะสองสามพันก็เปลี่ยนแล้ว
อืม
นี่ได้เหยียบใหม่แล้วนะ
อืมอืม อืมมันออกมาเป็นก้อนแบบ แต่ไม่ได้ออกมานานนะ
ออกมาเป็นลูก
ใช่ออกมาปุ๊บเดียวฮะ
เดียวหาย
โอเคแหละผมว่า